โอเคก็ มาเริ่มกันเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะมา เอาเกมที่ผมเล่นไว้ เมื่อวานนะครับ มาให้ดูเพราะว่ามันมีรูปแบบที่น่าสนใจอยู่ทีเดียวนะครับ อาจจะไม่ได้เล่นเก่งมากมายอะไร แต่ว่ามันเป็นรูปแบบที่ น่าสนุกแล้วก็น่าสนใจ เกมนี้ผมเล่นผ่านทาง chess.com นะครับ ก็ ถ้าใครสนใจก็มาเล่นด้วยกันได้นะครับอันนี้ผมเล่นเป็นหมากดำนะครับ ฝ่ายตรงข้ามเป็นหมากขาว ขาวเล่นได้ดีทีเดียวนะครับ ก็มาเริ่มต้นกันเลยนะครับ ก็ขาวเปิดเกมมาด้วย Standard Position นะครับ D Pawn to D4 ผมตั้งรับด้วย Caro-Kann C2 C6 นะครับ แล้วก็โอ้ขาวเล่น aggressive ค่อนข้างมากทีเดียวโดยการเปิดรูปแบบเกมคล้ายๆกับ King Gambit Opening นะครับ โดยการเปิดหน้า pawn ทางด้านฝั่ง King Side ออกมาเต็มที่ซึ่งเป็นรูปแบบที่ aggressive มากๆทำให้ผมต้องเน้นเล่นตั้งรับอย่างรัดกุมนะครับ ก็เดินต่อไปด้วยการ pawn D2 D5 นะครับ ขาวก็ไม่แลกด้วย แต่เน้นในการรุกเปิดพื้นที่เข้ามากินเข้ามาทางฝั่งแดนของผมอีกนะครับ โอ้ยแล้วค่อนข้างลำบากจึงต้องเดินบิชอปขึ้นมากัน pawn อีกเม็ดหนึ่งไว้นะครับ ขาวก็ตอบรับด้วยการเดิน Knight รุกเต็มที่ save ป้องกัน ให้มี พอให้บิชอปของผมมีพื้นที่ว่างในการ move ต่อมาที่ H7 ในอนาคตเผื่อไว้ก่อนนะครับ ขาวก็ยังคงรุกต่อมาอีกนะครับเพื่อที่จะทำลายโซนการป้องกันของผม ก็ save โดยการขึ้น pawn ไปเสริมกำลัง reinforce เข้าไป ที่ D5 ด้วย E6 อีกเม็ดหนึ่งนะครับ เขาก็ยังไม่หยุดในการโจมตีบุกคืบเข้ามา โดยการเดิน pawn ปิดขึ้นมา โอ้ เครียดแล้วครับ จะเห็นได้ว่าพื้นที่ในการเล่นของขาวค่อนข้างเยอะมากทีเดียว แต่ที่ผมถูกบีบพื้นที่ในการเล่นเหลืออยู่แค่ 2-3 แถวแค่นั้นเองนะครับ ค่อนข้างเกมนี้ขาวกดดันหมากดำได้ค่อนข้างดีทีเดียว จึงต้องหาทาง เดินรูปแบบ ตบโต้กลับบ้างนะครับ โดยการเดินม้าขึ้นมานะครับ เพื่อที่ว่าที่จะ หาทาง สวนคืนในอนาคต เขาก็ยังรุกด้วยม้าขึ้นมาอีกตัวนะครับ ผม จะเห็นว่าตรงตำแหน่ง center นี่ขาว กดดันผมได้มากจริงผมจึงทำได้เพียงแค่สู้กับทางด้านปีกนะครับ โดยการเดินม้าเข้ามาจะเห็นว่าเดินม้าเม็ดนี้เพื่อที่จะโจมตีตำแหน่ง C2 นะครับซึ่งเป็นจุดอ่อนของขาวเพราะมันเป็นตำแหน่งที่ยากที่จะป้องกันมากของขาว เพราะถ้า Knight move to C2 ได้สำเร็จก็จะเป็นการ check king and check rook นะครับเป็น double fork ทำให้ ฝ่ายขาวต้องเสีย rook ได้นะครับ เมื่อขาวเห็นจุดนี้ เลยต้อง move ต้องหาทางทำอะไรสักอย่าง เพราะว่ามันป้องกันไม่ได้นะครับ ป้องกันได้ค่อนข้างลำบาก ขาวก็เลย move king away นะครับ เพื่อจะป้องกัน double fork ขาวป้องกัน double fork โอ้เห็นว่า king move ออกไปแล้วกลายเป็นจุดอ่อนอีกจุดหนึ่งที่จะฉกฉวยโอกาสให้ผมได้กระทำการนะครับ ก็เลยจัดการเดิน มาขึ้นมาเพื่อเตรียมที่จะเดิน Knight to G4 to check นะครับ and แล้วก็ so on เผื่อจะมีจุดอ่อนของขาวเพิ่มเติมอีกที่ให้ผมฉกฉวยได้นะครับ แต่ถ้าว่าขาวก็รู้เลยเดิน pawn ตามขึ้นมา ป้องกันไม่ให้ม้าขึ้นมา check king ได้ ผมก็เดินจู่โจมต่อได้ค่อนข้างลำบากทีเดียว ทำยังไงดีนะ แต่จุดอ่อนที่ตำแหน่ง C2 Knight to C2 ยังมีอยู่ โอ้เมื่อผมเห็นอย่างนั้นก็ เริ่มต้นที่จะทำลายโซนการเล่นของขาว โดยการใช้ม้านี่แหละครับ น่าจะเป็นการตำแหน่งที่ดีที่สุดเพราะว่าพื้นที่ของขาวมีตำแหน่งที่ให้ผมสวนกลับได้ละ เอาละ Let's dance the Knight and white catch me if you can จึงเริ่มต้นโดยการเปิด Bishop เข้ามา support นิดนึงก่อนนะครับ ขาวก็ได้โอกาส โจมตีม้า โอเค Let's dance 1 2 3 4 check king pawn เข้ามานะครับ ม้าก็ นี่ถ้ากิน bishop ผมก็กิน knight เขาก็เลยจัดการ เดินบิชอปเข้ามาเพื่อที่จะ double fork ทั้ง bishop and knight ของผมนะครับ ก็จัดการแลกม้า ก็เอา queen กิน ถ้าเอา king กินก็ผมก็จะได้เป็น double check เหมือนกัน ม้าผมก็มีทางรอดแล้วโดยการ check queen check queen ทำให้ขาวไม่มีโอกาสจับกินบิชอปของผมเม็ดนั้นได้นะครับ เขาต้อง move queen นี้ โดยที่จะ กะว่าจะมาจับกินม้าของผมไม่ได้ Catch me if you can น่าเสียดายไม่สำเร็จนะครับ ก็เดินม้าลงมา check queen แล้วก็ double fork ที่ตำแหน่งของ pawn อีกเม็ดหนึ่ง ให้ขาวเสียทั้ง pawn รูปแบบโซนป้องกันหายไปแล้ว แล้วก็ยังน่าจะได้เพิ่มขึ้นมาอีกเม็ดหนึ่งนะครับ queen เขาก็ต้องหนีออกไป แต่ว่าเขาก็แก้ไขด้วยกันกินม้าของผมได้ก็จับกินม้าของผมตอนนั้นได้สำเร็จ แต่ทว่าม้าตัวใหม่กลับเข้ามาแทนที่ครับสำเร็จไม่มีทางที่จะกำจัดม้าของผมออกไปได้ง่ายๆหรอกนะครับ มาเห็นเช่นนั้นแล้ว เขาก็หลบ queen ไป ซึ่งในอนาคตผมก็ plan ว่าจะเอา bishop take pawn at g3 check king ต่อ เมื่อขาวเห็นนั้นแล้วขาวก็ resign เพราะว่าไม่สามารถที่จะจัดการม้าของผมได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ก็จะเห็นว่าเป็นการ dance ม้าจากมุมด้านข้างขอบด้านข้างของกระดานเข้ามาตรงกลางได้ค่อนข้างสนุกทีเดียว ถ้าใครสนใจก็เข้ามาเล่นด้วยกันได้นะครับที่ chess.com กับผมขอบคุณครับ